สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้คือวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ Sayrungมีมะม่วงน้ำดอกไม้สองลูก นี่ค่ะ Sayrungเอาใส่ในกล่องโฟม เพราะว่าเดี๋ยว Sayrungจะไปเก็บใบขี้เหล็กมาบ่มเขาค่ะ เขาหัวเหลืองแล้วเนี่ย เขาหัวเหลืองแล้ว บ่มสุกได้เลยค่ะ เดี๋ยว Sayrungไปเก็บใบขี้เหล็กก่อน Sayrungปลูกขี้เหล็กไว้ต้นนึง เดี๋ยวจะพาไปดู ส่วนนี้ Sayrungอยู่ที่สวนมะยงชิดบ้านสวนอิ่มบุญปลอดสารเคมีนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้วแหละ นี่คือใบขี้เหล็กค่ะ นี่มาดูกัน นี่คือ นี่คือต้นขี้เหล็กค่ะ นี่คือต้นขี้เหล็กของเรา แล้วเราก็จะเอาใบขี้เหล็กนะคะ ไปบ่ม ไปบ่มมะม่วง ซึ่งเราก็จะเอาแบบว่าหักกิ่งเลยนะ เพราะเราจะแต่งกิ่งขี้เหล็กของเราค่ะ เนี่ยค่ะ Sayrungจะหักกิ่งเลยนะ หักกิ่งเลย เพราะว่าเราต้องการจะแต่งกิ่งขี้เหล็กนะคะ นี่ไม่ให้มันยาวออกไปนอกรั้ว นี่ค่ะ นี่คือแนวรั้วบ้าน Sayrung แล้วกิ่งขี้เหล็ก Sayrungมันจะยาวออกไปนอกรั้วแล้ว เราก็ถือโอกาสหักไปเลยค่ะ หักเพื่อแต่งกิ่งเขา แต่จริงๆต้องเอากรรไกรตัดให้สวยหรูนิดนึงนะ นี่ค่ะ เราได้ใบขี้เหล็กมาแล้ว ใบขี้เหล็กเนี่ยใช้ในการบ่มมะม่วงได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราเอาอีกสักกิ่งหนึ่งก่อนนะ อีกสักกิ่งหนึ่งที่มันจะลุกลามไปที่ถนนค่ะ อืม นี่ค่ะ โอเค นี่ ได้เรียบร้อยแล้ว เราได้กิ่งขี้เหล็กพอสมน้ำสมเนื้อน่าจะบ่มได้ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเอาใบขี้เหล็กเนี่ยค่ะ ไปบ่ม ไปบ่มมะม่วงน้ำดอกไม้ของเรา เนี่ยค่ะ ตำราภูมิปัญญาชาวบ้านเขาเรียก ภูมิปัญญาชาวบ้าน เนี่ยค่ะ นี่เราจะเอาใบขี้เหล็ก มาบ่มมะม่วงน้ำดอกไม้ เดี๋ยวเบื้องต้น Sayrungจะทำให้ดูก่อนหน่อยนึงนะ เนี่ยแหละค่ะ ก็รีดเอาใบมันเนี่ย เอาใบมันรองที่พื้นก่อนนะคะ นี่ค่ะ Sayrungก็จะเอาใบรองที่พื้นแบบนี้เลย นี่ เอาใบขี้เหล็ก ใบขี้เหล็ก Sayrungไม่ค่อยสวยหรอกค่ะ แมงกิน ขนาดขี้เหล็กมันขมจะแย่อยู่แล้วแมงยังกินมันเลย เนี่ยค่ะ ใบขี้เหล็ก Sayrungจะเรียงให้หนาแน่นเต็มกล่องเลยนะ แต่ตอนนี้ Sayrungไม่ถนัดอ่ะ มันใช้มือเดียว มือหนึ่งถือกล้องอยู่ตอนนี้ Sayrungจะเรียงประมาณเนี้ย แล้วเดี๋ยว Sayrungเรียงเต็มกล่องแล้วเรามาทำให้ดู อี พี ถัดไปนะ โอเค แต่เบื้องต้นให้รู้ว่าเราจะทำประมาณนี้ก่อนนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ถัดไปการบ่มมะม่วงน้ำดอกไม้ด้วยใบขี้เหล็ก สวัสดีค่ะ